ช่วงเช้าหลวงพ่อเจ้าวาดก็ ขึ้นมาดูชั้น 3 ครับ ซึ่งจะเตรียม ขยาย ห้องเป็นโรงพยาบาลสนามเพิ่มนะ
แล้วบอกมันว่าไอ้เนี่ย ของพระท่านทำแล้วมันไม่มีอย.แต่ว่า
ได้แล้วช่วยได้เยอะ
เขาจะเอาห้องมา10 คน
ช่วยได้เยอะ
แต่ว่าพอมา5 คนก็มันจะ
ถือว่าช่วย
เพราะเขาเอาจากห้อง
น่าจะโอเคแล้วล่ะ เดี๋ยวทำได้เลย
ตอนนี้ก็กำลังเดินขึ้นชั้น 3 ของอาคาร 25 ไร่นะครับ
สัญญาณ โชว์ดิ
2,000 ก็14 อันนี้เบิกที่ไหน
ที่โทรศัพท์คุยก็ได้ ไปลง
โทรคุยอาจจะเดินเห็นหน้ากันอย่างเงี้ย
ไม่ยืนตรงนี้ได้
เดี๋ยวล้อ
ยืนประสาน
เป็นสุเมธกับไฟ
บริหารการจัดการดี
มันก็ขึ้นได้ทั้งนั้นแหละ
ขึ้นได้สองทาง
ไม่ต้องบันไดนู้นอย่างเดียว
โอ้ยนะถ้างั้นได้มันก็ได้ก็เห็นกัน
คือมันมานี่ไม่ได้
ป้าย แปลงฟ้าทลายโจรอะไร
ข้างล่าง12
12
ตอนนี้ นายโยธินคำพิงรองสาธารณสุขอำเภอเมืองอุทัยธานีนะครับ ก็ เข้ามาประชุมหารือกับหลวงพ่อท่านเจ้าวาดครับ ในแปลงผักเกษตรอินทรีย์วัดท่าซุงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลสนามของทางวัดท่าซุงนะครับ แล้วก็ คนป่วยโควิดและผู้กักตัวนะครับ